พอพูดคำว่าพอเพียงเดี๋ยวน้องเอ๋ปารีณาเขาจะไม่สบายใจ เขาบอกว่าอาจารย์เดอาจารย์เป็นทนายที่เก่ง นะเป็นทนายน้ำดีจะต้องไปปกป้องอ่าใครวะโน๊ต เอ๋นี่ปากหวานจริงนะ นะพอรู้ว่าผมจะวิพากษ์วิจารณ์จะบอกว่าเอ๋ไปแจ้งความจะมีความผิดหรือไม่ผิดอะไรเอ๋ปากหวานเมื่อวานเนี่ยผมเลยไม่กล้าไม่กล้าสวนคุณเอ๋ปารีณาเนี่ย นะแกเป็นคนปากหวานและชมพี่เดน่าดูเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพอเพียงผมคงจะไม่พูดนะครับเพราะว่าเอ๋เขาบอกว่าอย่าไปล้อเล่นนะ อย่ามาทำเป็นตลกนะเอ๋บอกคำคำนี้อ้าวพูดไม่ได้ เอ๋ไม่สบายใจนอนไม่หลับกลางค่ำกลางคืนต้องลุกมาแจ้งความ นะครับ ก็ฝากคุณเอ๋นะพักผ่อนเยอะๆนะเอ่อพี่เดก็ไม่ได้ไปว่าอะไรนะครับถ้าไปแจ้งความคุณโน๊ตถ้าแจ้งความไปตามความเป็นจริงก็ไม่มีความผิด แจ้งความไปตามความเข้าใจก็ไม่ผิดแจ้งความโดยสุจริตก็ไม่ผิด แต่ถ้าสมมุติคุณเอ๋นะครับ นะคุณเอ๋ไปแจ้งความบิดเบือนใส่ร้าย นะถ้าบิดเบือนใส่ร้ายคุณโน๊ตอย่างเนี้ยคุณเอ๋ก็อาจจะต้องอาจจะถูกดำเนินคดีแจ้งความเท็จได้ ผมพูดอยู่แค่นี้นะครับคุณเอ๋ครับคุณเอ๋บอกว่าอาจารย์ก็ไปว่าเอ๋ ว่าเอ๋จะต้องถูกดำเนินคดีแจ้งความเท็จไม่ใช่นะครับคุณเอ๋ครับคุณเอ๋ ต้องฟังให้สับนะครับต้องฟังให้สับนะครับ นะถ้าฟังไม่สับแล้วจับมากระเดียดก็อาจจะเข้าใจผิด นะจะทำให้เห็นว่าผมไปว่าคุณเอ๋ไม่ใช่ผมจะหวังดีแล้วห่วงใยเห็นว่าคุณเอ๋ก็โดนทั้งคดีจริยธรรมโดนคดีบุกรุกอ่าอ่าป่าไปเลี้ยงไก่บนป่าแล้วก็ยังโดนคดีอะไรไอ้เสียค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแล้วคุณพ่อคุณเอ๋ก็มาเสียชีวิตผมเองเนี่ยไม่อยากไปกระหน่ำ summer sale อะไรกับคุณเอ๋นะครับเพราะฉะนั้นคุณเอ๋เวลาไปแจ้งก็ต้องระวัง นะเอาคลิป Netflix ไป เอาคลิปเต็มไปแจ้ง อย่าไปเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งเพราะไอ้คลิปตัดต่อไอ้พวกนี้คือพวกมุ่งทำลายมุ่งใส่ร้ายเขาพูดอะไรสองชั่วโมงกว่า นะ Netflix เนี่ยเขาพูดสองชั่วโมงกว่าเอ๋ไปสมมติเอ๋ไปเอาใครก็รู้ตัดอยู่ทาง TikTok ประมาณความยาวมาเท่าไหร่ สามนาทีหรือห้านาทีไปตัดอยู่แค่นี้แล้วเอ๋ไปแจ้งความ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๋ก็ต้องระวังว่าไอ้คลิปตัดต่อเนี่ยเขาถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่มันเป็นไงใช้ไม่ได้ พยานหลักฐานที่มันเสียไปแล้วมันตัดต่อมันคลิปเสียงคลิปคำพูดอะไรตัดต่อไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชนพี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยว่าแล้วก็จุกรูจุกรูจุกรูยามเช้าครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องก็เข้ากันมากันอย่างล้นหลามก็รับพี่เดกันเหมือนเดิมนะฮะนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้น ผมห่วงใยคุณเอ๋บางคนบอกทำไมไม่ซัดเอ๋ให้ทิ่มเลย ไปรังแกเด็กได้ไงนะ ไปรังแกผู้หญิงไปรังแกเด็กรังแกผู้หญิงคนชราผมไม่ทำหรอก นะเออผมจะไม่ทำอะไรต่างก็แนะนำคุณเอ๋ไปแล้วเมื่อวานนี้ เอฟ ซี ก็บอกไม่ไม่ไม่ผิดหวังเลยพี่เอไม่พี่เดทำไมไม่ซัดให้เอ๋น่วมอย่าไปทำเขาเลยสงสารเขาชีวิตเขาก็ นะเอ่อผ่านอะไรมาเยอะ นะเป็นสสก็ไปอยู่กับลุงป้อม ก็ใช้ให้ไปทะเลาะกับพี่เสรีนะไปแซะพี่เสรีไปโดนก็ไปดียังโชคดีพี่เสรีแกถอนฟ้องให้ก็เหลือแต่เพื่อนผมอีกคนนะครับศิระเจนจาคะนี่ก็โดนพี่เสรีไปสิบกว่าคดี จำคุกก็มียกฟ้องก็มีก็ยังเป็นห่วงอยู่เนี่ยกลับจากสิงคโปร์เนี่ยเดี๋ยวจะแวะไปหานะคุณศิระเจนจาคะเจ้าของบ้านทรงไทยแจ้งวัฒนะเจ้าของร้านอาหารตรงข้าม ดี เอส ไอ นะใครอยากจะกินข้าวกินอะไรช่วยไปกินร้านเพื่อนผมหน่อย นะถ้าไม่มีใครกินเดี๋ยวแม่งเจ๊งซะก่อนนะไปกินร้านศิระเจนจาคะนะกับเพื่อนผม นะครับรักใคร่กันดีนะฮะ ศิระแกก็เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะคำไหนคำนั้นนะ นะมีอะไรนะแกอะไรหรือใครเดือดร้อนเนี่ยแกยกหูเลยนะ นะแต่พอเรื่องแกเองเนี่ยลุงเรื่องต่างๆก็ไม่มีใครช่วยแกลุงป้อมก็ไม่ได้ช่วยแกแกก็ต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะแล้วก็หมดอนาคตไปแล้วต้องมาโดนดำเนินคดีอะไรต่างๆนะแล้วก็โดนพี่เสรีเล่นสักหลายคดี นะครับก็สบายๆกันนะครับ ก็สบายๆกันนะครับเห็นด้วยจ้า แชร์ไปถึงพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปีแล้วลูกอีสาน ไอ้พวกที่บอกไอ้ที่ด่าโน๊ตอุดมน่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากๆรุ่นเดียวกับผมเนี่ยผมแม่งกับคนแก่คนหนึ่งอ่ะผมนี่ก็หกสิบกว่าแล้ว ใครนะครับยังเล่น Netflix ไม่เป็นนะครับไม่ต้องไปด่าโน๊ตอุดมนะถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังคลิปเต็มก็อย่าไปด่าเขา นะผมดูในประเทศไทยเนี่ยเขามีการโพสต์นะถึง อดีตนายตำรวจระดับนายพลคนหนึ่ง นะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเขาบอกมีอดีตนายพลคนหนึ่งเนี่ยระดับนายพลอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเราก็ไม่รู้ใครอ่ะเห็นข่าวเขาบอกว่าเนี่ย นะไปไปไลฟ์สด แล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ว่าวิธีการไปดักตีโน้ตต้องทำยังไงนะเอาน็อตยิงยังไงขึ้นไปกระโดดถีบบนเวทีทำยังไงพอหลังจากทำร้ายร่างกายหลังจากดักตีเขาแล้วเป็นไงสอนวิธีการอะไรครับ ไม่ต้องติดคุก นะทำอย่างไรให้พ้นผิด นะครับนะผมก็ยังโทรไปถามพี่แต้ม เฮ้ย พี่หรือเปล่าวะที่เขาบอกกันว่าเป็นอดีตนายพลระดับอ่าระดับนายพลเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังอยู่ทาง TikTok พี่แต้มหรือเปล่า นะพี่แต้มไปสอนลูกศิษย์เลยเห็นเขาบอกว่าพี่แต้มเวลาไลฟ์สดแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ว่าอ่าให้ดักตีโน้ต นะอ่าเอารองเท้าเขวี้ยงไปบนเวทีแล้วก็ขึ้นไปบนทีแล้วทำไงฮะถีบหน้า แล้วก็สอนวิธีการอ่าทำร้ายร่างกายยังไงแล้วไม่ต้องติดคุกพี่แต้มหรือเปล่าพี่แต้มบอกไม่ใช่ครับพี่เดชผมไม่ใช่คนอย่างนั้นครับผมเป็นตำรวจ ผมมีระเบียบวินัยครับอ่ะผมก็บอกกันรอดไปพี่ถ้าพี่ไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะอย่าไปทำนะพี่อย่าไปติดโซเชียลมาก ก็หลายคนบางคนไม่เคยเล่นโซเชียลมาเล่นโซเชียลมันติดโซเชียลครับ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เอฟ ซี มันก็เป็นไงเชียร์เอาเลยครับเอาเลยครับลุงเอาเลยครับอาเอาเลยครับลุงก็ไปกันใหญ่ ผมก็คุยกับพี่แต้มนะว่าพี่แต้มอย่าไปทำอย่างนั้นนะ พี่แต้มจะเสียรังวัด เราก็ไม่รู้ใครในเมืองไทยเขาบอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง อดีตนายพล สอนลูกศิษย์ให้ทำร้ายร่างกายนะให้ไปกระทืบ โน๊ตอุดมสอนวิธีการ นะที่จะทำให้ตำรวจไม่สามารถจับกุมได้นะครับผมก็บอกพี่แต้มพี่อย่าไปทำนะครับวิชัยสังวภัยเนี่ย อันนี้เพื่อนผมเลยนะเพื่อนสนิทเลยอะนะครับก็คุยกันเกือบทุกวันน่ะนี่วันนี้ยังไม่โทรมาเนี่ยไปไหนเนี่ย ก็ไม่รู้ไปหิวแสงกันที่ไหนแล้วพี่แต้มเนี่ย นะแล้วก็เรื่องวิจารณ์โน๊ตอุดมเนี่ยนะผมก็บอกพี่แต้มนะอย่าอย่าไปหิวแสงอย่าไปโหนแกก็ออกมาจนได้ ปาวิพากษ์วิจารณ์นี่โชคดีเนี่ยที่ว่าผมเนี่ยเตือนไว้นะพี่แต้มบอกอย่าไปออกตัวแรงอย่าร้อฟรี อย่าไปโหนเจ้าผมบอกพี่แต้มอ่ะบอกอย่านะนี่ยังดีนะแกยังพูดกลางๆนะทัวร์ลงน้อยหน่อย นะอ่าเรามันอยู่กับโซเชียลมานานเราต้องดูกระแสนะฮะ อย่าแทงสวน นะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมเป็นมานานเลยเกือบสิบปีแล้ว เป็นอยู่รักษาไม่หายแล้วโรคมันกำเริบถึงขั้นที่สามแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกรณีโน้ตมันต้องไปดูคลิปดูอะไรก่อนข้อความมันมีไหมไปพาดพิงในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือเปล่า มันไม่มีเขาพูดแต่มีบางเขาเป็นคนที่ไม่พอเพียงเขาพูดอยู่แค่นี้เขาเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอก็พูดแค่นี้จะติดคุกติดตารางกันเลยก็ต่อไปก็ต้องไปแก้กฎหมายนะห้าม ประห้ามผู้ใดพูดคำว่าพอเพียง อะไรอย่างเงี้ยนะไม่มันมันมันไปกันใหญ่แล้วเขาเรียกว่าบ้ากันใหญ่หรือภาษาไทยหรือไอ้ที่เขาเรียกว่าดราม่า นะไปกล่าวหาว่าผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้างอะไรบ้างละเมิดพระองค์ท่านบ้างนะไอ้เขาเรียกว่าดราม่าดราม่าแปลว่าเกินจริง ทำอะไรที่มันเกินความจริงอ่ะพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดนะครับอ่านะ นะครับก็ก็เรียนให้ทราบนะครับ นะนะครับก็ให้ความรู้กันเห็นในเมืองไทยเขาบอกมีอดีตนายตำรวจ แนะนำให้ทำร้ายร่างกายแนะแนะนำให้ไปอ่าไปอะไรนี่ ไปดักตีดักอะไรต่างๆแนะนำวิธีการอ่าทำยังไงให้พ้นจากการจับกุมตำรวจจับไม่ได้นะครับ ยิ่งเราเป็นอดีตตำรวจเราก็อย่าไปไปแนะนำในทางนั้น แต่ผมก็เชื่อว่าอดีตนายพลท่านนั้นน่ะนักข่าวเขาถามมาเขาบอกให้อยากให้พูดหน่อยอดีตนายพลท่านนั้นท่านอาจจะแบบหนึ่งอายุท่านมากแล้ว สองกรอนพาไปสามแกอาจพูดเพื่อเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ก็เอาใจช่วยนะ นะครับนะแกแค่สอนให้คนไปตีคนแล้วก็สอนให้วิธีการหลบหลีกตำรวจเพราะแกเป็นตำรวจเก่านะส่วนจะเหมาะสมหรือไม่ก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสิน นะแกอาจจะแบบแก่แล้วครับ ให้อภัยกันไปถ้าแกแก่แล้วอายุแกเยอะแล้วนะนะครับนะผมก็ติดตามไปดูนะแกก็ชอบมีอะไรก็จะเอ่อกระบอกข้าวหลามอยู่นั่นนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังนะใครเป็นลูกเป็นหลานก็ต้อง ต้องคอยให้กำลังใจท่านนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านก็คงจะไม่ไปดักตีนะ นะผมเชื่อนะอาจจะพูดด้วยความบันเทิงไปหรือเปล่า นะครับการอยู่โซเชียลเนี่ยเวลาเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอพูดไปแล้วเนี่ยมาคำพูดเป็นนาย ก็จะเสียคนเสียแมวไปอ่ะ นะก็เป็นบทเรียนของท่าน นะได้ข่าวว่าอ่า เอฟ ซี ก็พยายามให้กำลังใจท่านนะแต่ท่านบอกว่าอ่าวิพากษ์วิจารณ์โน้ตแรงๆแบบนี้ เอฟ ซี เพิ่มนะบอก เอฟ ซี เพิ่มเป็นหมื่นนะหายไปแค่ร้อยเจ็ดสิบคน ก็อยากจะฝากไปถึงท่านนะครับว่าบางครั้งเนี่ย เอฟ ซี เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยไอ้คนที่ไม่ชอบเราก็มันก็มีนะ นะครับอันนี้ก็ก็ฝากไว้ ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรต่างเวลาจะพูดอะไรก็ต้องระวังอย่างผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายทนายความเราจะไปแนะนำให้ใครทำผิดกฎหมายไม่ได้ จะแนะนำให้ใครไปตีคนนั้นคนนี้อะไรก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับนะไม่ว่า เอฟ ซี มันจะเชียร์จะอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะไปหลงเชื่อไม่ได้เราต้องมีวุฒิภาวะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเห็นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะสอนวิธีการดักตีโน๊ต สอนวิธีการให้พ้นจากการถูกตำรวจจับมันไม่ได้นะ ยิ่งถ้าเราเป็นอดีตตำรวจนี่ไม่ได้เลยเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะ ฝากไว้นะครับเอ่อนะต้องต้องระมัดระวัง เราก็ตรงไปตรงมานะครับ นะนะครับต้องระวังนะครับ นะครับเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยกรอนพาไปพาไปพาไปทัวร์ลง นะเดี๋ยวก็อาจจะถูกดำรงดำเนินคดีอะไรกันเข้าไปอ่ะ นะครับมานะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะ มีเรื่องอะไรที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเราก็เอามาเล่ามาสู่กันฟังกันนะครับ นะ เออนะครับนี่ทำไมเดี๋ยวก่อนนะฮะ สักครู่นะฮะ อืม เอ่อไฟเฟยไม่เข้าเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นะครับอืม อืม อืม เอ่อสักครู่นะ สักครู่นะจ้าอ๋อ สักครู่นะครับสักครู่นะครับอืม อืมมีเรื่องอะไรยังไงนะครับอยู่ในประเทศไทยเรามีอะไรเดี๋ยวขอดูนะ ค่ายเอ่อข้าวสิบปีขายสองร้อยเจ็ดสิบล้านทำไมไม่กลั่นเป็นแอลกอฮอล์อ๋อ นักวิชาการเขาว่าอย่างนั้นนะข้าวเก่าสิบปีขายให้ต่างประเทศได้เงินสองร้อยเจ็ดสิบล้าน นะนักวิชาการหนุนแปรรูปกลั่นเป็นแอลกอฮอล์จำหน่ายได้มูลค่าสูงกว่าอ่าก็รัฐบาลก็ลองฟังฟังเขาบ้างนะ นะเวลาพี่น้องประชาชนหรือว่านักวิชาการก็พูดกับฟังเขาบ้าง นะครับอืม อืม ฟังเขาบ้างนะครับไม่วันๆก็จะ ทำอะไรเลอะเทอะแผลงๆประชานิยม